ผมชื่อวิน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แม่ตั้งชื่อนี้ให้ ก็ผมไม่เคยวินอะไรสักอย่างเลยไง เช่น แล้วก็นี่ เอาเถอะ แต่ผมก็คิดว่าสักวันผมก็น่าจะวินบ้างแหละน่า กาแฟแก้วหนึ่งครับพี่
เอากาแฟอะไรอ่ะ
เอากาแฟเนสเย็นครับ
เอาผมมากไหม
ไม่ต้องขมมากครับ
เอาใส่ถุงหรือใส่แก้ว
ใส่ถุงก็ได้ครับพี่
ถุงหมดเหลือแต่แก้ว
ใส่แก้วก็ได้ครับพี่
โอเคคุยง่าย
ว่าไงครับแม่
ถึงบริษัทที่จะสัมภาษณ์ยังวิน
ยังเลยครับแม่
ฮะ นี่มันกี่โมงแล้ววิน
รถติดนะแม่ เนี่ยเนี่ยจะถึงแล้ว
รถติดที่ไหน แม่เช็ค Google Map แอปมันก็บอกว่าไม่ติด
โอ้ยแม่ แอปมันเชื่อได้ที่ไหนกัน
หรอ แล้วเนี่ย ไปสายเขาไม่ว่าเอาหรอ
ผมก็รีบๆอยู่เหมือนกันนะครับแม่ เดี๋ยวผมถามพี่กระเป๋าให้นะครับ พี่ครับพี่ครับ รถอีกนานไหมครับ
อีกสักพักเลยไอ้น้อง
เออ แล้วเนี่ย เตรียมเอกสารไปครบไหม แล้วก็อย่าลืมซื้อลูกอมนะ
ครับ
เอาอะไร
ร้านเมย์น่ากินมั้งวะ
เดี๋ยวนี้รถเมล์มีน้ำขายแล้วหรอ
ร้านขายน้ำอ่ะ
ใช่ครับแม่เนี่ยผมว่าจะซื้อกินอยู่เหมือนกันครับแม่
เอาแรงเย็นมากระแทกปากหน่อยดิ
จะเอาอะไรอ่ะ สั่งมา
เอาแฟโบราณนั่น
วิน
ครับ
เดี๋ยวร้านนะ
แม่เป็นแม่วินนะ
เร็วนะรีบ ฮะ
ทำไมแม่จะไม่รู้ว่าวินกำลังโกหกแม่อยู่
ไม่ต้องขม อะไรมึงวะ ไม่ต้องขมมากนะ
เข้าไปสัมภาษณ์งานได้แล้ว
เดี๋ยว
รู้ป่ะ
แม่รู้ว่าวินเหนื่อย
เร็วเร็วเร็วรีบมะเนี่ย
แต่ก็อย่าเพิ่งท้อสิลูก
ชงอยู่
ต้องมีสักที่แหละที่รับลูกเข้าทำงาน
เร็ว
เอา
กินแม่งนะ
เอา
ช้าเหลือเกิน
อะไรของแม่งวะไอ้ห่า
วิน แล้ววันนี้ตอนเย็นจะกลับมากินข้าวบ้านไหม แม่จะได้ทำกับข้าวไว้ให้
ครับแม่
แล้วก็หัดทำกับข้าวเองได้แล้ว แม่คงไม่อยู่ทำให้วินได้ตลอดชีวิตหรอกนะ เข้าใจที่แม่พูดไหมวิน
แค่นี้ก่อนนะครับแม่
อ้าววิน
เอ้านี่เพื่อนพี่เหรอครับ ไม่เห็นแนะนำให้ผมรู้จักบ้างเลย
อ๋อ นี่วินเป็น เพื่อนสมัยมหาลัยค่ะพี่ก้อง
ตอแหลไม่เปลี่ยนจริง ๆ
วินไม่เจอนานเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีนะ
อ้าวแล้วนี่พี่ก้องเป็นซีอีโอบริษัทที่เราทำงานอยู่อะ
โห เดี๋ยวนี้เลื่อนระดับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อพี่ก้องบีหิวแล้วอ่ะ ไปกินข้าวกันเถอะ ไว้เจอกันนะวิน ไปเถอะพี่ก้อง
ผมรู้จักบีมาก็นานนะครับ แต่ทำไมผมไม่เห็นเคยเห็นหน้าคุณเลย
คงเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เที่ยวกับเพื่อนที่มหาลัยมากเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ งั้นปลายปีนี้คุณว่างวะล่ะครับ ไปงานแต่งผมกับบีหน่อยสิ
เงิบไหมละมึงทีนี้
อืม ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับ งั้นไปทานข้าวด้วยกันเปล่า
เอาเลยครับ พอดีผมกินจนอิ่มแล้วนะครับ
งั้นถ้าคุณหมดธุระทุกอย่างแล้วก็ไปหาผมที่ตึก KTW ได้นะครับ
ครับ
พี่ก้องไปกันเถอะค่ะ
KTW เชี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ยมึงก็เข้าไปสักทีสิวะ อยากเป็นเหมือนไอ้ขอทานนั่นหรือไง
นี่พี่ก้องเป็น CEO บริษัทที่เราทำงานอยู่อะ เพื่อนสมัยมหาลัยค่ะพี่ก้อง ไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นไงบ้างวิน
มาร่วมงานแต่งงานของผมกับบี มาร่วมงานแต่งงานของผมกับบี
ไปเลย
เพื่อนสมัยมหาลัยค่ะพี่ก้อง
มาร่วมงานแต่งงานของผมกับบี
เพื่อนสมัยมหาลัยค่ะพี่ก้อง สมัยมหาลัยค่ะพี่ก้องสมัยมหาลัยค่ะพี่ก้อง
ของผมกับบีของผมกับบี ของผมกับบี ของผมกับบี
เออ ไอ้ก็ได้วะ
เป็นไงบ้างลูก เขารับไหม
เขาไม่รับ แค่นี้นะแม่ ก็บอกว่าแค่นี้แค่นี้ไงจะอะไรนักหนา
อะไรนะคะ
ฮัลโหลครับ
นี่เบอร์คุณทาวินหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอดีว่าทางบริษัท UTY อยากนัดสัมภาษณ์คุณวันจันทร์หน้า ตอน 10โมงคุณสะดวกมาหรือเปล่าคะ
อ๋อว่างครับว่างครับ
โอเคค่ะ ขอโทษที่โทรมารบกวนนะคะ
ขอ